เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนที่เราจะคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงาม สาม ประตูต่อหนึ่ง ทั้งนี้หนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดในการแข่งขันเกมนี้ก็คือทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรานั่นเอง เพราะนอกจากที่เขาจะทำประตูสุดสวยให้เราออกนำสองประตูต่อหนึ่งแล้ว เจ้าตัวก็ยังคุมเกมแดนกลางเอาไว้ได้อย่างเนียนตา จนทำให้ทางเยอร์เก้นคล็อปป์ต้องมาออกมากล่าวชื่นชมเขาเป็นการพิเศษ ผมคิดว่าพวกคุณทุกคนเองก็ได้เห็นด้วยตาอยู่แล้ว และผมก็คงทำได้แค่บอกว่าเด็กหนุ่มคนนี้คือนักเตะที่สุดยอดอย่างแท้จริง คล็อปป์กล่าว เขาถือเป็นนักเตะคนสำคัญอย่างยิ่งต่อทีมของเรานะ ผมได้เจอกับคุณพ่อของทางอเล็กซิสหลังเกม เขากล่าวคำขอบคุณกับผม ผมจึงตอบกลับไปว่ายินดีมากๆเลยครับ นั่นคือทั้งหมดที่เราพูดคุยกัน เพราะผมพูดภาษาสเปนิชไม่ค่อยเก่ง แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่านี่คือนักเตะที่สุดยอดและเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วย ผมมีความสุขอย่างแท้จริงที่ลิเวอร์พูลของเราได้ตัวเขามาร่วมทีม เขาเล่นได้อย่างสุดยอดมากตั้งแต่ในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเลยด้วยซ้ำ ผมไม่รู้สึกเป็นกังวลใจเลยกับการที่จะส่งเขาลงไปเล่นในตำแหน่งนั้น และบางทีมันก็ดูจะสมเหตุสมผลด้วยซ้ำไปนะ หากเราจะพูดถึงเรื่องของทางแม็กกา มันก็อาจจะมีประเด็นขึ้นมาได้ว่าเขาจะเล่นได้ดีกว่านี้หรือไม่ หากเขามีการขยับขึ้นมายืนในตำแหน่งที่สูงขึ้น ดังนั้นมันย่อมจะมีประเด็นให้สามารถที่จะถกเถียงกันได้ ทว่าในส่วนของเกมรับเองเราก็ได้เห็นแล้วว่าเขาเล่นได้อย่างสุดยอดมากเหมือนกัน มันทำให้ผู้คนที่เคยสงสัยในตัวเขาว่าจะเล่นเกมรับแบบนั้นได้หรือไม่ คลายความสงสัยในประเด็นเหล่านั้นไปทั้งหมด ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นจากทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งจากการแข่งขันนัดดังกล่าวข้างต้นกันบ้างดีกว่า เมื่อผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลของเราสามารถเก็บมาเพิ่มอีกสามคะแนนสุดสำคัญ จนทำแต้มแซงหน้าทางปืนใหญ่อาร์เซนอลทวงคืนตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกกลับมาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีคะแนนนำหน้ามากกว่าทางเดอะกันสเนอร์อยู่สองแต้ม และทิ้งห่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามคะแนนตามลำดับ ขณะที่การแข่งขันในฤดูกาลนี้ก็เหลืออยู่อีกแค่เพียงเก้าเกมเท่านั้น นอกจากนี้ฟอร์มการเล่นของทีมเราในเกมกับทางเชฟฟิลด์ก็ยังสร้างอีกหนึ่งสถิติกับหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกให้เกิดขึ้นมาด้วยหลังจากทีมของทางเยอร์เกนคล็อปจบเกมด้วยสถิติการครองบอลมากถึง แปดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยที่ทีมเยือนอย่างทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ครองบอลรวมไปเพียงแค่ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับการแข่งขันในเกมนี้ นั่นทำให้ทางออปตาที่เก็บสถิติการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่เมื่อฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ เป็นต้นมาก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยว่าการครองบอลของทางลิเวอร์พูลในเกมกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นเป็นสถิติการครองบอลที่สูงที่สุดเท่าที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกเคยมีมาเลยทีเดียวนับตั้งแต่ที่เริ่มต้นเก็บสถิติดังกล่าวมาเรียกได้ว่ามันแทบจะเป็นการครองเกมบุกอยู่ฝั่งเดียวสำหรับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เลยก็ว่าได้ ก่อนที่เราจะสามารถคว้าชัยชนะในเกมนัดดังกล่าวมาครองได้แม้ว่าทีมเยือนเองก็จะพอมีหือมีอืออยู่บ้างจนทำประตูกลับมาได้หนึ่งลูกในเกมนี้ มาฟังความคิดเห็นจากฝั่งทีมของเราและสถิติในภาพรวมกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะจากทางฝั่งคู่แข่งอย่างทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันบ้าง หลังจากทางคริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมของพวกเขาออกมาประกาศลั่นก่อนการแข่งขันนัดดังกล่าวด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าทีมของเขามีดีมากเพียงพอที่จะสามารถบุกมาคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลได้ถึงสนามแอนฟิลด์แม้จะเป็นบ๊วยของตารางที่ต้องมาเผชิญหน้ากับทีมที่เป็นจ่าฝูงอยู่ก็ตามทีก่อนที่สุดท้ายมันจะเป็นทีมของเขาที่เป็นฝ่ายต้องปราชัยกลับออกไป อย่างไรก็ตามล่าสุดหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวไวเดอร์ก็ได้ออกมายอมรับความเป็นจริงเลยว่าคุณภาพของทั้งสองทีมนั้นมีความแตกต่างกันมากจนเกินไปและเขาก็รู้ซึ้งแล้วถึงความสามารถของลิเวอร์พูลชุดนี้ที่มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งทั่วแผ่นทำให้เจ้าตัวออกมาอวยพรให้กับทีมของทางเยอร์เกนคล็อปให้ก้าวขึ้นไปคว้าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในบั้นปลาย ผมหวังว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเดินหน้าลุยกันต่อไปและก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะไวเดอร์กล่าว ผมหวังเอาไว้เช่นนั้นจริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าเราจะมีโชคมากนักในการแข่งขันเกมนี้ มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมาแต่ลูกยิงของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์นั้นมันสุดยอดมาก มันคงจะไม่มีใครมาเห็นใจเราหรอกแต่เราจะก้มหน้าก้มตาทำงานของเราต่อไปคุณย่อมจะหวังว่าจะสามารถทำให้บรรดาเดอะค็อปต้องช็อกกับผลการแข่งขันแต่สุดท้ายเราก็ทำมันได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะระดับโลก พวกเขาเดินหน้าลุยกันไปจนกระทั่งตอนจบและเดินหน้าแบบไม่หยุดยั้งนอกจากนี้การจะต้องลงเล่นต่อหน้าแฟนบอล หกหมื่น คนที่สนามแอนฟิลด์ก็มีส่วนช่วยเหลือทางลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างมาก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวทางรูเบน อาโมริมนายใหญ่ไฟแรงของทางสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปกุนซือเฮฟวี่เมทัลที่กำลังจะวางมือจากการกุมทีมที่แอนฟิลด์หลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic ที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้มาเปิดเผยข่าวดีให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการเจรจาในเบื้องต้นกับทางอาโมริมไปแล้ว จากข้อมูลที่ผมได้รับมาล่าสุดรูเบนอาโมริมอยู่ในข่ายที่ทางลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเป็นอย่างมากออนสตีนกล่าว แล้วทีมที่พูดคุยกับเขาไปแล้วก็คือทางลิเวอร์พูลนี่แหละไม่ใช่ทางบาร์เซโลนาอย่างที่มีบางสื่อพยายามจะกล่าวอ้างกัน มันชัดเจนว่าอาโมริมเป็นที่ต้องการตัวของพวกเขาและแน่นอนที่สุดว่าผมเองก็มีความมั่นใจว่าเขาจะย้ายออกจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ผมยังได้ยินมาอีกด้วยว่าพรีเมียร์ลีกคือจุดหมายปลายทางที่เขาอยากจะย้ายไปมากที่สุดแต่เราก็ยังไม่มั่นใจเพราะมันมีหลายทีมที่เป็นไปได้ดังนั้นแม้ลิเวอร์พูลอาจจะอยากได้ตัวเขาแต่เราก็ต้องมาดูการตัดสินใจของตัวอโมริมเองด้วยว่าเขาจะเลือกไปอยู่ที่นั่นหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าสุดท้ายแล้วใครก็ตามที่จะได้ตัวเขาไปก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับทาง Sporting Lisbon ผมได้รับแจ้งมาว่าตัวเลขมันอยู่แค่เพียง สิบ ล้านยูโรหรือราว แปดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นมันอาจจะมีบางสื่อที่รายงานตัวเลขที่สูงกว่านั้นแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือมันจะต่ำกว่าตอนที่ทางเชลซีมีการพูดคุยกับเขาตอนก่อนแต่งตั้งทางแกรมพอตเตอร์และเมาริซิโอ ปอเชตติโนเป็นอย่างมาก นอกจากนี้อีกหนึ่งข้อมูลสำคัญก็คือเปาโรบาไรราหนึ่งในทีมงานคนสำคัญของทางอโมริมเขาเองก็เคยผ่านการทำงานกับลิเวอร์พูลมาแล้วในอดีตดังนั้นหากสุดท้ายอโมริมได้เข้ามารับงานที่แอนฟิลด์บางทีทางบาไรราเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเหมือนกันในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันอาการบาดเจ็บของนักเตะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นร้อนที่ได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อหลายสำนักเกี่ยวกับบทลงโทษที่ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้รับจากการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินมากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้ง เรื่องดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยทางพรีเมียร์ลีกและตามกฎในปัจจุบันก็ระบุว่าหากพวกเขามีการกระทำความผิดจริงมันจะมีโทษทั้งการตัดแต้มเหมือนที่ทางเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์โดนกันไปแล้วไปจนกระทั่งร้ายแรงที่สุดกับการปรับตกชั้นจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไป ทว่าล่าสุดผู้บริหารของพรีเมียร์ลีกเองก็มีการหารือกันเป็นการภายในว่าการตัดแต้มหรือการปรับตกชั้นนั้นอาจจะเป็นโทษที่ไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำความผิดและไม่ควรจะมีทีมใดที่ถูกลงโทษด้วยบทลงโทษเหล่านั้นเพียงเพราะการใช้เงินมากเกินตัว พวกเขาเป็นกังวลว่าหากยังคงมีการตัดแต้มแบบนี้ต่อไปอาจจะส่งผลกระทบต่อความนิยมของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่สุดท้ายอาจจะทำให้พวกเขาสูญเสียความเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลกในที่สุด โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางพรีเมียร์ลีกกำลังพิจารณาเอากฎภาษีฟุ่มเฟือยมาใช้ก็คือการที่สโมสรใดยิ่งใช้จ่ายเงินเยอะพวกเขาก็ต้องเสียภาษีมากขึ้นตามเป็นทวีคูณแบบเป็นขั้นบันไดซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาโดยต้องได้รับความเห็นพ้องจาก สิบสี่ ใน ยี่สิบ สโมสรของพรีเมียร์ลีกขึ้นไปแต่แม้กระนั้นมันก็มีการตั้งข้อสังเกตกันขึ้นมาว่าความพยายามที่จะเปลี่ยนบทลงโทษในครั้งนี้จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และทางเชลซีหรือไม่อย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ